สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีจะเดินทางกลับประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ กับสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เดี๋ยวตามไปดูค่ะ
เข้ามาภายในบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ในตัวอาคารค่ะ มาดูที่ บอร์ดนี้นะคะ เป็นเที่ยวบินขาออกค่ะ เราดูเที่ยว 18:30 น.นะคะ ว่าต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหน นี่ค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ เที่ยว 18:30 น.นะคะ ที่ ตัวอักษร K นะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ แต่ยังไม่เห็นขึ้นมานะคะว่า เปิดหรือยังนะคะ ตอนนี้รอเช็คอินนะคะ คือเคาน์เตอร์สำหรับเที่ยวบินของคุณรตีนี่ยังไม่เปิดค่ะ นี่นะคะ ที่ตัวอักษร K ค่ะ เราวนมาดูอีกรอบนะคะ ว่าตอนนี้ เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่คุณรตีจะบิน ในวันนี้นะคะ 18:30 น.เปิดแล้วยัง เดี๋ยวไปดูค่ะ
ตอนนี้นะคะเคาน์เตอร์ที่คุณรตีจะบินไปที่สิงคโปร์นะคะสำหรับ flight บินที่ SQ711 เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ
ตอนนี้คุณรตีเช็คอินแล้วนะคะ ที่แถว K ค่ะ ตรงนี้เปิดแล้วค่ะ flight ที่ SQ 711 นะคะนี่ค่ะ ผู้โดยสารก็เช็คอินแล้วนะคะ กระเป๋าก็เอาชั่งแล้ว เมื่อสักครู่ที่คุณรตีเช็คอินนะคะ ก็ให้พาสปอร์ตไปนะคะ แล้วน้องที่เคาน์เตอร์ก็ขอดู เหมือนกับคล้ายๆกับว่าเรามี residence หรือเรา เป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีไหมนะคะ แล้วก็ขอดูสมุดบันทึกการฉีดวัคซีนนะคะ ในการเช็คอินที่เราจะเดินทางจากกรุงเทพไปที่ สิงคโปร์แล้วก็จากสิงคโปร์ไปที่ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะคะ อย่างอื่นก็ไม่ร้องขอนะคะ คือเอาเท่านี้ นี่ค่ะ คือการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่สลับซับซ้อน สายการบินก็ไม่ต้องการให้เราตรวจRT-PCR ก่อนเดินทางนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ
กระเป๋ารับแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
นี่ค่ะได้แล้ว
flight นี้ประตู E7 ค่ะประตูเปิด 5 โมงครึ่งค่ะ
ประตู E7 นะคะ ค่ะ
flight นี้มีที่นั่งริมหน้าต่างนะคะ
ได้ค่ะ
ช่วงต่อแฟรงก์เฟิร์ตรบกวนเช็ค gate อีกทีหนึ่งตอนถึงที่สิงคโปร์นะคะ
ต้องเช็ค gate อีกทีหนึ่งที่
ใช่ค่ะ flight นี้ค่อนข้างเต็มนะคะ
โอเค
มีที่นั่งริมทางเดินให้นะคะ แต่อยู่โซนด้านหลังนิดนึงนะคะ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ โชคดีนะคะ
โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณรตีเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ไปนะคะ เตรียมตัวออกไปที่ gate ค่ะ คุณรตีเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ น้องๆที่เคาน์เตอร์เช็คอินก็น่ารักค่ะ ก็ชั่งเฉพาะกระเป๋าใบใหญ่ที่คุณรตีเตรียมมาประมาณ 27 กิโลกรัมนะคะ ก็ไม่มีปัญหาใดๆค่ะ ส่วน backpack ที่คุณรตีมี แล้วก็ กระเป๋าใบเล็กนะคะ หรือ hand luggage นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ชั่งนะคะ แล้วน้องก็อธิบายนี่ค่ะ ให้ boarding pass มานะคะ ก็ว่าไป gate ไหนบ้าง เดี๋ยวเราออกไปที่ gate กันเลยค่ะ ถ้าจะเดินไปที่ gate นะคะ เราต้องผ่าน ตรวจคนออกเมืองก่อนค่ะ ต้องไปสแตมป์ออกประเทศก่อนนะคะ ค่ะ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ ต้องมาตรงนี้ค่ะ ค่ะ เราต้องขึ้นไปตรงนี้นะคะ อยู่ชั้น2ค่ะ ตรวจหนังสือเดินทางนะคะ คือ Passport Control อยู่ด้านหลัง ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะ นี่ค่ะ ในจุดนี้ไม่ให้เอารถเข็นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรตีก็ต้อง ถือกระเป๋าแล้วก็สัมภาระขึ้นไปเอง นี่ค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้คุณรตีผ่านสแตมป์ออกเมืองมาแล้วนะคะ หรือตรง passport control นี่ค่ะ แต่ว่าในตรงนั้นห้ามไม่ให้ถ่ายภาพนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพ <laughs> ไม่ได้บันทึกภาพมาให้ดูค่ะ ก็พอเข้าไปตรงนั้นนะคะ กระเป๋าที่เรามีสัมภาระที่เรามีนะคะ ก็ผ่านเครื่องสแกน ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะ ก็ถอด รองเท้านะคะ ถ้ามีแล็ปท็อปมี เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายก็เอาออกมาจากกระเป๋า แล้วก็วางในตะกร้าหรือวางในกระบะที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นก็มาผ่านสแตมป์พาสปอร์ต ออกเมืองค่ะนะคะ ก็มีสแกนลายนิ้วมือ นิ้วทั้ง 4 แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเมื่อสักครู่ออกมาจากตรงไหนนะคะอยู่ชั้น2นะคะ แล้วก็เดินลงบันไดมา ก็มีแยกพาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตต่างชาตินะคะสแตมป์สแกนลายนิ้วมือออกประเทศแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ออกมาตรงนี้ละค่ะนะคะ มาดูซิว่าคุณรตีจะไป ที่ gate อะไรนะคะ นี่ค่ะ ของคุณรตีแบงคอกสิงคโปร์นะคะ ที่ ไปที่ gate นี่ค่ะ E7 นะคะ E7 เดี๋ยวเราออกไปกันเลยค่ะ นะคะ gate E นะคะ E1 ถึง 10 ไปทางขวาค่ะ ไปกันค่ะทีนี้ ค่ะ คุณรตีจะไปที่ gate E7 นะคะ เดินไปพร้อมกันเลยค่ะ ดูภายใน อาคารที่ขาออกนะคะ ก็จะมีร้านขายของ แต่เหมือนกับเงียบๆค่ะ เงียบนะคะ ก็จะมี บอร์ดให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่า flight ของเรานี่อยู่ที่ gate อะไร เพื่อไม่ให้ลืม <laughs> จริงๆเขามีใน boarding pass แล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ gate E7 นะคะ มาถึงตรงนี้ไม่ให้ใช้รถเข็นแล้วค่ะนะคะ เดินลงบันไดไป นี่ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ นู่นค่ะ E7 ออกไปด้านซ้ายนะคะ นู่นเกือบสุดท้าย ก็จะมีร้านของ Duty Free ขายสิ่งของขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่มนะคะ ใครยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อตรงนี้อีกได้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้คุณรตีมาอยู่ที่ gate แล้วนะคะ คือ gate E7 ค่ะ นะคะ ผ่านเข้ามาแล้ว นี่คือทางที่เราจะไปขึ้นเครื่องนะคะ นี่คือเครื่องเพิ่งมาถึงนะคะ จากสิงคโปร์ เครื่องเพิ่งลง มีผู้โดยสารเดินออกแล้วค่ะ ด้านโน้น นะคะ ที่เขาเพิ่งลงจากเครื่อง หลังจากที่มี ผู้โดยสารลงแล้วนะคะ ที่เครื่องมาถึงแล้วเนี่ย ก็จะมี นะคะพนักงานทำความสะอาดเติมน้ำมัน เขารีบทำเลยนะคะ เพราะว่า เที่ยวต่อไปนี่ก็คือจะบินกลับแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าพอมาถึงแล้วก็บินกลับนะคะ ตอนนี้เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เรียก business class first class ก่อนค่ะ เรานั่งรอค่ะ เรานั่ง economy class ผู้โดยสารเยอะมากค่ะ ฝั่งนี้
We now invite KrisFlyer Elite Gold and Star Alliance Gold to board. KrisFlyer Elite Gold and Star Alliance Gold.
ค่ะในเครื่องบินนะคะ นี่เรานั่งที่นั่งเหมือนจะเป็น333ค่ะ ผู้โดยสารเยอะมาก
มันไม่มีแก๊ปด้วย
เยอะจริงๆนะคะ น่าจะเต็มเนาะ น่าจะเต็ม ด้านหน้าเราก็มีจอทีวีนะคะ มีที่ให้ ชาร์จ มีที่ให้ชาร์จไหมไหนดู คุณรตีนั่งตรงนี้ค่ะ หมายเลข 66
อา
66K ค่ะ <laughs> นี่นะคะ ด้านข้างก็มีเพื่อนน่าจะเป็นคนขอนแก่นด้วยกัน
เออ ขอนแก่นอยู่บ้าน
เพื่อนบ้านเดียวกันด้วยนี่
อยู่บ้านประยืนได้จ้าสวัสดีจ้า
อยู่บ้านพะยืนบ่อยู่บ้านพะยืนบ่
จ้าอยู่บ้านประยืน
เอาสวัสดีค่ะ
นี่พ่อใหญ่ตาลอบเออ
<laughs> อ๋อ ของพี่อยู่ในเมือง
เด็ก เด็กออดซี
ออสี
แต่ว่า อันนี้ก็สองอันนี้ก็ออดซีแต่ว่าครึ่งก็ว่าได้เนาะอันขอนแก่นแต่ว่าไปอยู่
เนี่ย เออค่ะ เอ อดู เออ เป็นคนขอนแก่นเออคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันโชคดีโชคดีเอ้
ออสเตรเลียโดน จ้ะ อืม อำเภอประยืนจ้ะ
ยค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เนี่ยเพื่อนกับยุอาหารในเครื่องนะคะ ไม่รู้อะไรยังไม่ได้เปิดดูค่ะ แล้วก็ฟังชื่อไม่ชัดแล้วก็มีชาร้อนน้ำเปล่าค่ะที่เราขอมา
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับ เป็นมัฟฟินเนาะ
จ้ะมาเป็นช็อกโกแลต
เนี่ยดูเป็นมัฟฟิน มัฟฟินช็อกโกแลตค่ะ
เนี่ย เนี่ยอาหารค่ะ
ดูอันนี้คือ
ตัวนี้ก็
อาหารสิงคโปร์
ใช่ค่ะอาหารสิงคโปร์
เหมือนกับซีฟู้ดไหมซีฟู้ดใส่เส้น
ใช่ ซีฟู้ด
ผัด เส้น
ลักซ่าค่ะ
เอาชิมค่ะ
ยังไม่รู้รสเลยค่ะ
เราไม่รู้รสชาติแต่เขาบอกจะ
เลย
spicy นิดหน่อย
จ้ะ
คือจะเผ็ดนะคะเดี๋ยวชิมค่ะ
และแล้วนะคะ คุณรตีก็เดินทางมาถึงสนามบินชางงีนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะว่าการเดินทางจากสนามบินชางงีประเทศสิงคโปร์ไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเจอกันค่ะในคลิปหน้านะคะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ